พระเจ้า500 ชาติ เรื่อง ยักษ์กับพ่อค้า เกวียนที่โง่กับพ่อค้าเกวียนที่ฉลาด มีพ่อค้าเกวียนสองคน ก็อาศัยอยู่ในเมืองเมืองเดียวกัน อยู่มาคราวหนึ่งได้ปรึกษากันขึ้นว่า จะไปค้าขายกัน ใครจะไปก่อนใครจะไปหลัง พ่อค้า โง่ก็ตอบว่าจะไปก่อน โดยคิดว่า โคของเราจะได้กินหญ้าก่อน ของที่จะขายก็จะได้ขายดี ด้วยความโลภ จึงคุมเกวียน500 เล่มออกเดินทาง พอไปถึงที่กันดารแห่งหนึ่ง ก็มียักษ์ตนหนึ่ง จำแลง แปลงเป็นคนขับเกวียน แล้วก็มียักษ์12 ตน จำแลงเป็นคน มีผ้าเปียกผม ก็ชุ่มด้วยน้ำ ก็มาห้อมล้อมไว้ แล้วยักษ์ตนนั้นก็ถามพ่อค้าเกวียนโง่คนนั้นว่า จะไปทางไหนล่ะ พอได้รับคำตอบว่าจะไปข้างหน้าโน้น ยักษ์จึงถามว่า ดูเหมือนเกวียนบรรทุกหนักๆอยู่หลายเล่มบรรทุกของอะไรหรือ พ่อค้าโง่ก็ตอบว่าบรรทุกโอ่งน้ำใหญ่ๆยักษ์ก็บอกว่า บรรทุกไปทำไมเททิ้งเสียดีกว่า ไม่ช้าก็ถึงน้ำป่าชะอุ่มข้างหน้าโน้น แม่น้ำลำธารเต็มไปด้วยน้ำทั้งนั้น เพราะฝนตกใหม่ๆดูแต่ล้อเกวียนของพวกเราสิ เปียกชุ่มไปด้วยน้ำด้วยโคลนทั้งนั้น พ่อค้าเกวียนโง่คนนั้นก็เชื่อยักษ์ ก็สั่งบริวารให้ต่อยโอ่งน้ำทิ้งเสียให้หมด แล้วก็ขับเกวียนไป กระทั่งวันยังค่ำก็ไม่พบน้ำ ค่ำลงก็หยุดพักนอน ทั้งคนทั้งโคต่างก็หมดกำลัง นอนหลับ กันสิ้น พวกยักษ์ก็พากันมากินเสียหมดเหลือแต่ร่างกระดูก ต่อมาประมาณ15 วัน ก็ถึงคราวที่พ่อค้าเกวียนฉลาด จะต้องออกเดินทาง ก็คุมเกวียน500 เล่มออกเดินทาง พอใกล้ถึงที่กันดารก็ให้บริวารบรรทุกน้ำและฟืน ไปให้พร้อม และปืนไปให้พร้อม เมื่อไปถึงที่กันดารนั้น ยักษ์ตนเดิมก็จำแลงแปลงกายออกมาหลอกลวงเหมือนอย่างเก่า พ่อค้าฉลาดจึงสั่งให้หยุดเกวียน แล้วก็ถาม พวกบริวารว่า พวกท่านเคยได้ยินใครเล่าลือหรือเปล่าว่า ทางกันดารน้ำนี้มีห้วยหนองคลองบึงอยู่ที่ไหน พวกบริวารก็ตอบว่าไม่เคยได้ยินใครพูดเลย จึงถามต่อไปว่า ลมฝนพัดไกลสักเท่าไหร่ ก็ได้รับคำตอบว่าประมาณสัก3 โยชน์ ก้อนเมฆเราได้เห็นไกลสักเท่าไหร่ ก็ได้รับคำตอบว่าประมาณ3 โยชน์ แสงฟ้าแลบเราเห็นไกลสักเท่าไหร่ ก็ประมาณ 3-4 โยชน์นั่นแหละ เสียงฟ้าร้องเล่าได้ยินไกลสักเท่าไหร่ก็ประมาณ 1-2 โยชน์ แล้วก็พวกท่าน ที่เห็นได้ถูกลมฝนเนี่ยแล้ว ได้เห็นก้อนเมฆหรือเปล่าได้ยินเสียงฟ้าร้องบ้างไหม เมื่อพวกบริวารตอบว่าไม่เห็นมี ก้อนเมฆไม่เห็นเสียงฟ้าร้องเลย ด้วยเหตุนี้แหละ พวกเราอย่าเชื่อคนที่บอกพวกเราว่าเมื่อกี้ ว่าข้างหน้ามีฝนตกเพราะว่าถ้ามีฝนตกจะย่อมเราย่อมได้เห็นก้อนเมฆได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้ว พวกนี้คงจะเป็นยักษ์หรือเป็นคนร้ายมาออกอุบายหลอกลวงเราเป็นแน่ พวกเราทิ้งน้ำไม่ได้นะ ว่าแล้วก็ออกคำสั่งให้พวกบริวารขับเกวียนต่อไป พอค่ำลงก็ได้ไปพบเกวียน500 เล่มกับกระดูกคนกระดูกโคของพ่อค้าเกวียนโง่คนก่อน จึงบอกบริวารว่านี่ล่ะเห็นไหม คนที่บอกพวกเราเนี่ยต้องเป็นยักษ์แน่ๆเลย ว่าแล้วก็หยุดพักตั้งกองพิทักษ์รักษาอยู่ตลอดคืน เช้าขึ้นก็ไม่มีใครเป็นอะไร จึงให้เลือกเอาสินค้าที่มีราคาจากเกวียน ของ พวกก่อน มาบรรทุกเกวียนของตนจนพอความประสงค์ แล้วก็ออกเดินทางต่อไป จนขายสินค้าได้สิ้นแล้วก็กลับโดยสวัสดิภาพ มาชาติสุดท้าย พ่อค้าโง่ก็ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต พ่อค้าฉลาดก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าเชื่อใจคนจนใจตัวไม่ดีเลย แล้วก็ยังชี้เห็นว่า น้ำบ่อหน้า บ่มี หรือสุภาษิตที่ว่าหวังต่อน้ำบ่อหน้าไม่ดีเลย แล้วก็ยังชี้เห็นต่ออีกว่า เมื่อเราได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นสิ่งใด ก็ต้องคิดหาเหตุผลให้รอบคอบ เห็นด้วยตาแล้วให้พิจารณาด้วยปัญญาหรือด้วยใจนั่นแหละ จึงจะเป็นการดี